เอาพ่อ
ไปละ
เพิ่นสิไปไสคะ
เขาสิกลับบ้าน
เอาจะกลับแล้วบ่ค่ะ
ไอ้โชคดี
ตายห่า บายบาย จะกลับไวแท้คะ พี่คะ โอ้ย หนีได้ถอดตายบ่ตายก็ไปเผาให้กูในถอบักนั่น
มีหยังก็คุยกันกับน้องเด้อ
บ่ยากดอกครับพ่อ
พ่อของฝากไปไว้ก่อน
ครับ
โอ้ย ไปโลดเสี่ยวพ่อเขาว่าสิดอก
เสี่ยวพ่อ เสี่ยวพ่อ
ฮะ
ฮะ กระเทยอกหักมานะ
<laughs> เดี๋ยวจังฟังเด้อ อีหยังเดี๋ยวนี้
หัว
หัว
เออ ไม่หยังอีก ไม่หยังล่ะ
หัว
ที่ว่ามันเห็นนะ
โอ้ย อย่าหัวแบบนี้ ตอนมันเป็นตาขี้เดียด เอาไม่หยังท่วงหยัง
ท่วงเธอนั่นล่ะ
เอาท่วงหนูนี่บอกค่ะ
ผิวตินี่
ค่ะ ผิว
ผิวจังไหนมาเนียนมางามก็สาวเชียงใหม่เชียงรายแต่น้องลา
โอ้ย งามแต่งามว่า งามจนย้อย
เพิ่นว่าหยังอ้าย
ผู้สาวเชียงใหม่เว้า
สาวเชียงใหม่เว้านะเจ้า
น้องเนี่ยมาเลยเนาะ
เจ้า
อันน้องลา
เจ้าเหอ
โอ้ย ยังมีเหอน้ำอยู่บาดนี่
เจ้าเหอพะนะผสมเหล้า
บ่แม่นไทยขอนแก่นติเนาะ
อันถามอีหลีต่อน้องลา
ถามหยังเจ้าเหอ
อันตั้งน้อยๆ กินข้าวกับหยังมาผู้จบผู้งามแท้
โอ้ แต่น้อยๆ บอกค่ะ
จ้า
แต่น้อยๆ ฉันกินข้าวกับกล้วย ใหญ่ขึ้นมาเลยผู้งาม
ปาด กินข้าวกับกล้วยหยังนั่นล่ะ มาผู้จบผู้งามปานนี้
แต่น้อยๆ ฉันกินข้าวกับกล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยตีบ กล้วยอีอ่อง กล้วยน้ำว้า กล้วยพะโล้
เออ
ใหญ่ขึ้นมาเลยผิวเนียน
หลายกล้วยซะเหลือเกิน
ค่ะ
อันน้องลา
จ้าเหิง
อันเจ้าเคยกินกล้วยอันหนึ่งบ่
เอากล้วยหยัง
กล้วยอันนี้กินแล้วผิวสีเนียนกว่านี้อีกเลย
ว้าย สร้างบาแต่ก็เฮ็ดแสวงหาความงามความเนียนอยู่ กล้วยหยังจ้า
กล้วยตุลาน
หา กล้วยอันนี้มันกินดิบหรือกินสุกล่ะนี่
อันนี้กินสุกบ่ได้ ต้องกินดิบๆ
อ้า มันสิบ่ฝาดติ
บ่ฝาดเด้อครับ ว่าบ่เสียถามเย่แล้วนั่งอยู่นี่ก็เรากินอยู่นี่ เคยกินอยู่นี่
เพิ่นเคยกินติกูอยู่ไสล่ะกูมันอยู่นี่
จ้า อยู่หน้านี่ก็มีอยู่นี่ ข้างหลังก็มี
เอากูเว้าเป็นตาบ่ได้ปั๊มยาก
ยกมือไหว้กันกับแม่นนั่น
โอ้ อยู่ไสก็เป็นตาบ่ได้ปั๊มยาก
อุ้ยน้องหลาเอ้ย กล้วยอันนี้เนาะ คันมันอยากขึ้นมาแห้งๆ เนาะ มันสิคอยพึ่งบึ้งไปถ่าเลยเด้
ว้าย กล้วยอีหยังคือเป็นพึ่งบึ้งจังซั่น
แต่ว่ากล้วยตุลานเนาะ
อุ้ย มาพาข่อยไปเบิ่งแน่ ข่อยอยากเห็นตอนมันเป็นพึ่งบึ้ง
อยากเห็นดิ
อยากเห็น
อยากกินแห้ง
อยากกิน อยากผู้งามกอดเอวปาปาสนา
เอว เอา เอว เอว
เอวดิ
เอวอยู่เพีย
อุ้ยหามเอ้ย เห็นกิ้วกิ้วว่ามันเอวพี่ติ
จ้า
อุ้ย เอวบ่มีซะพอได้เศร้าเป็นพระเอก <laughs> พระเอกไล่เอว